สวัสดีครับพบกับผมไม้กับรายการไม้ H กันอย่างเช่นเคยนะครับผมชื่อไม้นะมอไอไม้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 อะไรวะไม้มาลายนะครับผมมอไม้มาลายแล้วก็ไม้โทนะครับไม้ที่แคบต้นไม้อ่ะประมาณนั้นนะครับผมไม่ใช่มาร์ชไม่ใช่ ไม้อะไรอย่างนี้นะคือกูพูดไม่ชัดอ่ะหรืออะไรยังไง <laughs> นะครับผมก็วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นหนักมากนะเรียกได้ว่าหนักมากเลยตอนนี้นะครับก็จะเป็นประเด็นของการเติมซื้อฮีโร่นะครับผมที่ช่วงนี้เริ่มระบาดกันนะกับการเติมซื้อตัวพวกตัวใหม่ๆนะครับผม ตั้งแต่ลิงนะใช่ไหมแต่ลิงนี่คือมันเป็นฮีโร่ที่เรียกได้ว่าน่าจะสุดของ พวก fighter แต่มันก็ไม่สุดเลยนะเดี๋ยวก็มีพวกอะไร ไอตัวโครงกระดูกอะไรอย่างนี้เข้ามาอีกแต่ว่ามันก็ค่อนข้างเล่น สนุกมือนะครับก็เลยแบบอาจจะขายเป็นคูปองอันนี้เข้าใจนะครับผม แต่ว่าเรามาอยู่กับไอตัวด้วงนี่กัน ตัว Assassin นะครับผมไอตัวด้วงนี่นะซึ่งเปิดขายในราคา 490 คูปองนะครับแต่ ที่พวกคุณยังไม่ทราบก็คือมันจะเปิดขายเป็นเหรียญด้วยนะครับในวันที่ 2 พฤษภาคมนี้นะครับผมก็เลยแบบใครที่เก็บเหรียญไว้รอซื้อตัวนี้ก็ต้องอดใจรอกันนิดหนึ่งนะแล้วก็ทำไมมันถึงขายเป็นคูปองก่อนนะครับผมก็คือแบบ เฮ้ย มึงจะไม่เห็นความแบบ เรียกได้ว่าความแตกต่างของแบบคนที่อยากเล่นก่อนก็เติมซื้ออะไรอย่างนี้คือแบบผมว่ามันก็ดูไม่น่าเกลียดสักเท่าไหร่นะ เพราะว่ามึงอยากเล่นก่อนมึงก็เติมซื้อดิมึงจะอะไรจะเอาแต่เหรียญทองซื้อใช่ไหมถ้าเกิดทุกคนใช้เหรียญทองซื้อ ตังมันก็ไม่เข้าเกมใช่ไหมตังมันไม่เข้าเกมเงี้ยแล้วเขาจะเอาทุนจากที่ไหนไปพัฒนาเกมต่อคุณคิดในแง่นี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ มันหลายๆเกมแล้วแหละที่ผมเจอมาอย่างนี้ครับก็จะเป็นแบบ สมัยก่อนก็จะมีเกมฮีโร่นักสู้กู้พิภพนะ ก็ จะเป็นแบบนี้เหมือนกันแบบตัวมาใหม่เงี้ยก็คือแบบต้องเติมลุ้นเท่านั้นแต่ว่าแต่ซื้อนะซื้อยังไม่มีขายเลยนะครับผมต้องเติมลุ้นเอานะแล้วก็ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งอีกอาทิตย์หนึ่งตัวใหม่มาอย่างเงี้ยมันถึงจะลงขายแบบไม่ต้องลุ้นเลยมึงสามารถซื้อเล่นได้เลย คือแบบเข้าใจปะ มาใหม่อ่ะยังซื้อไม่ได้ด้วยซ้ำต้องเติมแล้วก็ลุ้นอ่ะแบบเติมแล้วซื้อเลยก็ไม่ได้นะครับต้องลุ้นเอาอีกอ่ะคิดดูดิ แต่เกมนี้แบบเติมแล้วซื้อได้เลยผมว่ามันยังเรียกได้ว่าโอเคแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยววันที่2พฤษภาคมนี้ก็เดี๋ยวมันก็เปิดขายเป็นเหรียญทองด้วยนะครับราคาทองอยู่ที่ 13,888 เหรียญทองนะครับผมก็เตรียมทองไว้เลย 14,000 นะครับก็จะได้เล่นไอตัวด้วงกันนะก็ใจรอกันนิดหนึ่งนะครับผมอย่าใจร้อนกันเกมมันก็ต้องมีระบบระเบียบมีแผนการตลาดของมันนะครับผม อย่าแบบเอาแต่ของเราอย่างนี้แล้วก็คนที่บอกว่า กูว่าโง่หรือว่าผมมาโง่นะครับที่เติมซื้อก่อน อะไรอย่างนี้ คือกูถามกลับหน่อยถ้าเกิดผมไม่ซื้อ ผมไม่ซื้อนะครับผมไม่เติม แล้วผมจะมีตัวมารีวิวให้ผู้คนได้รับชมกันแบบนี้ไหมคือแบบตัวเข้าปุ๊บกูรีวิวปั๊บเลยอย่างเงี้ยจะมีเปล่าครับ คือมึงอ่ะไม่ได้ให้ตังกูเติมเข้าใจปะ มึงไม่ได้ให้ตังกูเติมเข้าใจปะคือกูเติมเองเข้าใจปะแล้วมาด่ากูทำไมวะมันเดือดร้อนอะไรมึงวะเนี่ย คือบางช่องเนี่ยช่องใหญ่ๆเนี่ยมันก็จะแบบ รับ donate ใช่ไหม stream สดรับ donate ไม่ก็แบบ แบบเล่นด้วยนะให้เล่นด้วยแต่รับ donate อะไรอย่างนี้ให้เล่นด้วยรับทูหรือว่าแบบ มาเข้า clan ด้วยแต่ว่าเอาตังอะไรอย่างนี้นะผมคือแบบ เฮ้ยช่องกูอะ ไม่เคยขอตังค์พวกมึงเลยนะเว้ยคือกูเล่นอะเติมเองกูซื้อเองนะเว้ยกูหาตัวมารีวิวเองนะเว้ยนี่มึงยังจะบ่นกันอีกเหรอวะอ่ะ ถ้าเกิดวันไหนที่แบบผมทำแบบ Twitter ขึ้นมาแบบ stream ลงทวิตเงี้ยแล้วก็รับ donate ขึ้นมานี่พวกมึงไม่บ่นกูตายเลยเหรอ แบบขอตังค์พวกกูมาเติมแล้วมึงทำแบบนี้เหรอมึงเล่นแบบนี้อะไรอย่างนี้เหรอคือแบบเฮ้ยอะไรวะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมใช้วิจารณญาณกันนิดนึงนะหรือว่าจักรยานกันนิดนึงนะครับผมกับการคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับควยนั่นเองนะครับผม โอเคเนาะ ก็อยากจะฝากไว้ให้คิดกันนะครับก่อนคอมเมนต์หรือว่าก่อนพูดอะไรกันนะครับผมคิดหลายๆด้านนะครับอย่าแบบ เฮ้ยไอ้พวกนี้แม่งคอมเมนต์ด่าว่ะแล้วก็ไปคอมเมนต์ด่าตามกระแสอย่างนี้มันก็ไม่ใช่นะก็คิดกันหน่อยนะครับผม โอเคก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ